สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าคนที่มีลายมือ แบบว่าถี่ๆเยอะๆ หรือว่าลายเส้นเยอะๆแบบนี้นะครับ กับคนที่มีลายมือนะครับ หรือว่าลายเส้นน้อยๆ แบบนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงความแตกต่างให้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์โจนะครับ สักลายมือเศรษฐีเสริมดวง ดูลายมือออนไลน์นะครับ รับออกแบบลายมือเศรษฐีนะครับ สำหรับความแตกต่างนะครับของคนที่มีลายมือเยอะๆแบบนี้นะครับ ก็คือลายเส้นเยอะๆแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าคนที่มีลายเส้นเยอะๆเนี่ยหนึ่งนะครับ เป็นคนที่เก็บรายละเอียดได้ดี ช่างจดช่างจำนะครับ รายละเอียดดีก็คือเหมือนจะทำอะไรเนี่ยต้องมีในส่วนของขั้นตอนนะครับ มีในส่วนของแบบแผนนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนจะละเอียดอ่อนนะครับ ละเอียดอ่อนนี่หมายถึงว่า อาจจะหมายถึงจิตใจก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับอ่อนไหวง่ายนะครับ แล้วก็เป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนะครับ เก็บทุกเรื่องราวรอบตัว ถึงบอกว่าเก็บรายละเอียดได้ดีไงนะครับ เรื่องที่ทำให้เสียใจทุกข์ใจดีใจ เก็บเอาไว้หมดนะครับ แล้วก็เวลาจะซื้อของหรือทำอะไรทีเนี่ยก็ต้องมีระเบียบแบบแผนที่ชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่เส้นลายมือน้อยล่ะ ถ้าเป็นคนเส้นลายมือน้อยแบบนี้เป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ อะไรก็ได้สบายสบายเรื่อยๆ ไม่แบบว่าไม่ซีเรียสมากนะครับ ไม่ไม่ ไม่เป็นคนที่แบบเรื่องมากเรื่องเยอะนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ชอบเข้าสังคมเท่าไหร่ ชอบอะไรที่เป็นส่วนตัวส่วนตัวมากกว่านะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจากคนที่มีลายมือเยอะครับ